มาครับ วันนี้มาทำความรู้จักกับทุเรียน เบญจพรรณโบราณอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่ชื่อฟังดูไม่เหมือนทุเรียนเท่าไหร่นะครับ แต่เชื่อนะครับว่า สายพันธุ์นี้มีทีเด็ดครับผม ฝากกดติดตามเพจเบญจพรรณเดลี่เอาไว้ด้วยนะครับ ชายไฟเนี่ยค้นพบครั้งแรกที่บางกอกน้อยนะครับธนบุรีกรุงเทพมหานคร ที่ชื่อชายไฟนี้ก็ไม่มีอะไรครับ คือตอนเพาะเมล็ดขึ้นมาเนี่ย เพาะอยู่ใต้ต้นมะไฟ เจ้าของเขาก็เลยเรียกติดปากว่าชายมะไฟ เพาะขึ้นมาจากเมล็ดของกำปั่นขาวนะครับ ก็เลย ได้เลือดของกำปั่นมาเต็มตัว ทีนี้เรามาดูลักษณะของทุเรียนชายมะไฟกันนะครับ ว่าเป็นยังไง เริ่มด้วยชายมะไฟเนี่ยจะมีลูกขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีพูที่ชัดเจน ลูกสมบูรณ์เนี่ยจะมีห้าพู ลักษณะหนามจะแหลมและก็ยาวนะครับ ค่อนข้างที่จะคม เนื้อของชายมะไฟจะมีสีจำปานะครับ รสชาติหวานนำนะครับ มีจุดเด่นตรงที่ลักษณะเนื้อจะมีความละเอียดและก็แห้ง เป็นทุเรียนที่กินได้ตั้งแต่ช่วงหามนะครับ มีทุเรียนที่รสชาติดีตั้งแต่ตั้งแต่ระยะหามจนถึงระยะพีชีพนะครับ รสชาติหวานนำ มีกลิ่นแรง แต่จะมีข้อเสียอยู่นิดนึงตรงที่เขาจะรักษาสภาพเนื้อได้ไม่ค่อยดี ช่วงนี้กระแสทุเรียนเบญจพรรณโบราณกำลังมาแรงนะครับ ทุเรียนชาไฟก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่าหามาทดลองกินกันดูนะครับ เพราะว่ามีเอกลักษณ์มีความโดดเด่นในตัวของเขาครับ ขอบคุณครับ